พูดถึงศิลปินสาวมากความสามารถไม่ว่าจะเป็นทั้งการร้องเพลงแรปเต้นและยังมีใบหน้าที่สวยคมพร้อมขุนที่ชวนให้หลงไหลจนได้ฉายาว่าคือควีนจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนอกจากเจนนี่แบล็พีนวันนี้ทดดชนนัชดาวน์ชา n e l จะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับเธอกันให้มากขึ้นค่ะเจนนี่หรือเจนนี่คิมเกิดในประเทศเกาหลีใต้โดยเธอเป็นลูกสาวคนเดียวของครอบครัว และต่อมาเจนนี่ได้เป็นนักเรียนแลกเปลี่ยนของโรงเรียน ACG Panel College จึงต้องไปอยู่ประเทศนิวซีแลนด์ถึง5ปีทำให้เจนนี่มีความสามารถในการพูดภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่วโดยเจนนี่เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าตอนอยู่นิวซีแลนด์เธอได้ยินเพลงเค o p ป๊อบ่อยมากซึ่งส่วนใหญ่เป็นเพลงจากค่าย YG Entertainment และทำให้เธอเริ่มคิดว่าหากวันหนึ่งเธอจะเป็นศิลปินเธอจะต้องมาจากค่ายนี้จนในปี2010 ความฝันในการเป็นนักร้องของเจนนี่ก็มาถึงเมื่อ YG Entertainment ได้จากการประกวดออริชัน่นเจนนี่ไม่รอช้าเธอรีส่งคลิปเพื่อออริชั่นทันทีโดยเจนนี่ได้ร้องเพลง Take a Bow ของดีฮันนาซึ่งตอนนั้นเจนนี่มีอายุเพียง14ปีเท่านั้นนั่นจึแสดงให้เห็นถึงความสามารถในตัวเธอทำให้เจนนี่ผ่านการออริชั่นมาได้และเจนนี่จึงได้กลับมาประเทศเกาหลีใต้อีกครั้งเพื่อมาเป็นเด็กฝึกข,ของค่าย YG โดยเธอได้เซ็นสัญญาในเดือนสิงหาคม2010 <Pull up. S 1> ซึ่งในวันที่29สิงหาคม2012ทางช่อง YouTube ของ YG Entertainment ได้เปิดเผยว่าเจนนี่คือเด็กฝึกของค่ายซึ่งในช่วงท้ายของคลิปนี้เจนนี่ได้โชว์ความสามารถในการร้องและการแร p yes, และในอีก2วันต่อมาทางช่อง YouTube ของ Big Bang ได้โพลคลิปเพลงของ G d r a า o n โดยมีเจนนี่ร่วมแสดงอยู่ในมิวสิกวิดีโอนั่นยิ่งทำให้เจนนี่กลายเป็นที่สนใจอย่างมากต่อมาในวันที่20มกราคม2013ทางช่อง YouTube ของ YG Entertainment ก็ได้โพลคลิปของเจนนี่อีกครั้งโดยในคลิปนี้ระบุว่าเจนนี่นี่แหละคือศิลปินคนใหม่ของค่าย YG โดยในคลิปเป็นเจนนี่ที่กำลังร้องเพลง l o t u s Flower Bomb หลังจากนั้นเจนนี่ก็กลายเป็นที่รู้จักมากขึ้น ในฐานะศิลปินใหม่ของค่ายและได้มีงานร่วมกับรุ่นพี่จีดักกอนอีกครั้งกับเพลงแบ็คเพลงสเปเชียลของลีไฮและเพลง GGB <G GB S 2> ของซึงลีโดยทั้งหมดนี้ออกแสดงในปีเดียวกันจนในที่สุดวันที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงเมื่อ YG Entertainment ประกาศเปิดตัวแบ็คพิ้งอย่างเป็นทางการทำให้ระยะเวลาที่เป็นเด็กฝึกของเจนนี่ที่สุดลง ก็คือ5ปีส1เ็ดเดือนนั่นเองโดยเจนนี่เป็นสมาชิกที่มีระยะเวลาฝึกยาวนานที่สุดอีกด้วยและนอกจากผลงานเพลงที่ได้ร่วมทำกับเพื่อนๆแล้วเจนนี่จะได้รับโอกาสต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นงานถ่ายแบบทั้งเสื้อผ้าเครื่องสำอางโดยเจนนี่ก็ทำออกมาได้ดีมากเลยทีเดียวและในเดือนพฤศจิกายน2 0ง8 ทางค่าย YG Entertainment ก็ได้เผยแพร่เพลงเดี่ยวของเจนนี่ซึ่งก็คือเพลงโซไม่ว่าจะเป็นการที่คิดว่าค่าย YG พยายามดันเจนนี่อยู่คนเดียวการเลือกชุดให้แตกต่างจากเพื่อนหรือจนไปถึงเรื่องที่ว่าช่วงนี้เจนนี่เต้นบนเวทีพร้อมเพียงกับเพื่อนน้อยลงดูไม่เต็มที่หรือจำเนื้อร้องไม่ได้โดยเรื่องเพลงเดี่ยวทางค่ายได้ออกมาให้ข่าวว่าจริงๆแล้วมีแผนจะมอบเพลงเดี่ยวให้กับสมาชิกทุกคน และในง,งานการแสดงโชว์บนเวทีระรางวัลต่างๆที่เพิ่งผ่านไปเจนนี่ก็ได้ปรับปรุงตัวโดยนเต้นฟอร์มดีและพร้อมเพียงกับเพื่อนทุกคนอีกทั้งยังจัดเต็มทั้งเพลงเดี่ยวและเพลงของวงเรียกได้ว่าตอนนี้เจนนี่กลับมาเป็นเจนนี่คนเดิมเป็นควีนสุดสวยบนเวทีที่ทุกคนรักอีกครั้งแล้วบางครั้งด้วยการแสดงบนเวทีทําให้เรารู้สึกว่าเจนนี่แอบเป็นคนดูดูน่านิ่งๆแต่จริงๆแล้วเจนนี่ก็เป็นคนน่ารักมากๆคนหนึ่งเลย สุดท้ายนี้บอกพวกเรากันหน่อยนะคะว่าชอบเจนนี่กันเพราะอะไรถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์และกด u ั s สไคร e เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในคลิปต่อไปด้วยนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ